เรียกคนเยอะได้ไหม คนเยอะเดี๋ยวขายของเด้อ อย่าปักของเด้อ อย่าคนเยอะสิ ไปเลย วีซีวีซีเลยไปเปลี่ยนวีซีที่ที่นู่นมา อ่ะเร็วทุกคน อ่ะเร็ว
ใช่ตรงนี้ปะ
เร็วทุกคนเฮ้ยยามเลยวะ เร็วทุกคนช่วยกันซื้อหน่อย สามพันคนหนึ่งร้อยคนโอ้โหเดี๋ยวขายส่ง เดี๋ยวขายอีก ขออนุญาตขายของนะครับ ขออนุญาตปักตะกร้านะครับ เร็วเร็ว เวลาก็น้อยคนก็เยอะ เวลาก็น้อยคนก็เยอะ สักร้อยบ้านดู เร็วเร็วเจ็ดสิบเก้าบาทครับ จากยอดพี่อ้วนซีโอโอ้โหเป็นทั้งคนขับรถเป็นทั้งเด็กขายของ กิดดาเอ้ย